สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ ก็จะเป็นปากกา Pentel นะคะสำหรับตัว Pentel นะคะ ก็จะมาพร้อมตัวกล่องแบบนี้เลยนะคะ Pentel เขาทำกล่องออกมาทั้งหมดสองสีมีสีแดงกับสีดำนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะใส่เป็นกล่องสีอะไรมาให้นะคะสำหรับตัวโมเดลตัวนี้นะคะเป็นตัวอ่า Pentel นะคะเขาจะมีชื่อรุ่นให้ดูนะ Bl สี่ศูนย์เจ็ด นะคะสำหรับโมเดลนี้นะคะ ลักษณะของตัวด้ามนะคะจะเป็นตัวอลลอยนะคะ ก็เป็นตัวโลหะน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ ตัวทรงด้ามใหญ่ใช้เป็นน้ำหมึกของ Energel นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราดูตรงนี้เขาจะมีเขียนเลยนะคะสำหรับสีตัวนี้ที่เราพูดกันนะคะ จะเป็นตัว Pink Gold ก็คือ Bl สี่ศูนย์เจ็ด Pink Gold นะคะ ก็สามารถที่จะใส่ชื่อได้ ตามนี้ นะคะ ก็ใส่ชื่อเป็นตัว เป็นตัวลักษณะของออกเป็นตัวหนังสือสีขาวๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวด้ามสี Pink Gold นะคะสำหรับใครที่มองหารุ่นนี้อยู่นะคะเราอยากจะดูของสีจริงๆนะคะว่าเป็นสีออกโทนไหนนะคะ Pink Gold จะประมาณนี้ สำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวเราลองดูกันนะคะว่าน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด กรัมนะคะ ก็ถือว่าเป็นทรงด้ามใหญ่แต่น้ำหนักไม่ได้มากจนเกินไปนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำหมึกนะคะ ใช้เป็นตัวน้ำหมึก Energel ตัวนี้ก็จะแถมมา เป็นตัว ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ แถมมาในด้าม ก็สำหรับตัว Pentel รุ่นอื่นๆนะคะ สามารถชมคลิปย้อนหลังกันได้นะคะ ในช่อง Penbrandname นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ